สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิลนะคะ จะมาแกะพัสดุของน้องฐิติกานะคะ จากจังหวัด
พัทลุงค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลมาแกะพัสดุกันเลยนะ
จ้ะ แทนแทนมาลุ้นกันเลยค่ะ
มาลุ้นพร้อมๆกันเลย
ลุ้น
ฟิล์ม
ลุ้นลุ้น
กับฟิลพี่ให้
โอ้โห
หมดแล้วนะ แกะออกมาแล้วนะคะ มีหลายชิ้นมากเลยเดี๋ยวฟิล์มกับฟิลจะเริ่มอ่านโน้ตก่อนนะ
จ้ะ
ฟิล์มจะแกะโน้ตอันนี้ก่อนนะคะ หนูชื่อปุยนุ่นค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟิล์มน้องฟิลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้ส่งของให้ Happy Channel นะคะ เป็นครั้งแรก ขอให้ชื่นชอบกับสิ่งของที่ส่งไป อาจจะให้น้อยหน่อยนะคะ แต่ให้ด้วยใจ ขอบคุณค่ะ น้องเขาทิ้ง IG ไว้ให้นะคะ สลาม underscore แล้วก็มิก หนูเคยได้สกุชชี่ลีลาคุมะ DIY ของพี่ฟิล์มด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ จ้า หมดไปแล้วนะแผ่นหนึ่ง ต่อไปแผ่นที่สอง
จ้ะ
อันนี้นะคะน้องเขาบอกว่าเป็นวิปครีมสีดำนะคะ ตัดตรงมุมแล้วบีบเลยค่ะ โอ้คือเล่นได้เลย
โอเคจ้ะ
แผ่นที่3 HBD นะคะ น้องฟิลขอให้ชอบสิ่งที่พี่ส่งไปให้นะคะ ขอให้น้องน่ารักอย่างนี้มีคนติดตามช่อง Happy Channel มากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มกับน้องฟิลนะคะ จะมารีวิวทีละอย่าง
จ้ะ
เริ่มจากปากกากับดินสอนะคะ น้องปุยนุ่นส่งมาให้ฟิล์มกับฟิลนะคะ คนละแท่ง งั้นพี่เอาดินสอนะ
แบบคนละอันเลยดีกว่าปากกาให้เงิน
นี่พี่เอาสีน้ำเงิน
หนูขออันนี้
ทำไมพี่ได้สีชมพู
น้องฟูชอบสีม่วง
ชอบทั้งสองอันเลยนะ
จ้ะสวยมาก
นี่วิปครีมนะคะ ฟิล์มยังไม่แกะเล่นตอนนี้นะ เดี๋ยวฟิล์มจะเอาไปเก็บเล่นที่หลัง ต่อไปเป็นเหมือนลูกปัดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวฟิล์มจะแกะออกมาดูนะ ตกใจ โอ้ยโอ้ยเยอะ
บางอันจะยังไม่ได้ร้อย
อ่ะกับฟิล อ๋อ ร้อยแค่สองอันนะ ที่เหลือน้องเขาเหมือนเอามาให้ร้อยเล่นเอง
ใส่แล้วสบายอ่ะ
นะพี่ชอบอันนี้ สีสันสดใส
เราสลับกันสิ
ไม่ แล้วก็สองอันนี้นะคะ เป็นที่ติดตู้เย็น
เย็น
เป็นรูปโดเรมี่นะคะ กับโดเรมอน
จ้ะ
ก็ฟิลเอาไหน
โดเรมี่
พี่ได้โดเรมอน
ผู้ชาย
อันนี้เหมือนจะเป็นลูกอมนะ น้องเขาบอกว่าห้ามลง YouTube มันเป็นความลับส่วนตัวใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น
สกูชี่
ฮัลโหลด้วย เดี๋ยวกระดาษโน้ตเดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะไปเขียนเล่นนะ แล้วก็สองกระปุกนี้ดูจากท่าทางน่าจะเป็นสลาม ด้านบนมีกระดาษโน้ตให้อ่านด้วย ถ้าสลามติดมือขอโทษด้วยนะคะ ติดมือให้ใส่น้ำยาทำสลามหรือกลีเซอรีนบอแรกโอเคจ้า เดี๋ยวพี่ถ้ามันติดมือเดี๋ยวพี่จะใช้นะ
จ้ะ
ที่ได้สีอะไรเนี่ย
สีเขียว น้องฟิวได้สีม่วง ที่ชอบ
ใช่ไหมเนี่ย มันไม่ใช่
ไม่ใช่สีม่วง
ครับนะ
คืออะไร ยังไง
แกะออกมาแล้วนะ มีเลอะออกมานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ
ทำไมนี้ไม่มาสลามเลย เหลว น้องฟิวเล่นไม่ได้และเหลว
นี่ตรงกระปุกน้องเขาบอกว่าเล่นเสร็จแล้วล้างมือให้สะอาด น้องเขาส่งสลามมานะ แต่ว่ามันเหลว ฟิล์มก็เลยจะเอาคำแนะนำน้องมาใช้ให้เป็นประโยชน์ คือเอาน้ำยาสลามผสมกับสลามที่น้องเขาให้มานะ กับฟิลค่อยๆคน
แบบเดียวเป็นเลย ค่อยๆคน
นี่ได้แล้ว
โอ้โห
ได้แล้ว
โอ้โห สุดยอด
เป็นไง
ติดมืออยู่นิดเดียว
คือน้องปุยนุ่นส่งมาให้เหลวมากเลยนะ แต่ฟิล์มน่าจะแก้ได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นก้อนแล้ว
แต่ของน้องฟิวนี่
เหลวเหรอ
นะ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นวดให้มันเข้ากันสิ
นุ่มมาก ติดมือนิดเดียว
สูตรนี้นุ่มนะ พอผสมกับกลีเซอรีนบอแรกแล้ว ว้าว หายยัง นี่ ตอนนี้นะฟิล์มกับฟิลแก้สลามเหลวได้แล้ว
จ้า
ดูเสียงสิ ของฟิล์มนะได้สลามเป็นสีฟ้ามีกากเพชรสีฟ้าข้างในด้วย
ของน้องฟิวนะคะ เป็นสลามสีเขียว มีกากเพชรด้วย แต่จะมองไม่ค่อยเห็น
ตอนนี้นะฟิล์มกับฟิลแก้สลามได้แล้ว เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลจะเก็บใส่กระปุกนะคะ แล้วก็ไปเล่นต่อ
จ้ะ
นุ่มมาก
เล่นสนุกมาก
เดี๋ยวพี่เก็บแล้วนะ
แค่ได้แค่เนี้ยก็ได้กินอยู่เลย
มัว
พี่ขอสกุชชี่ได้ไหมอ่ะ
เอาไปทำไร
เอาไปแขวนกระเป๋าไปโรงเรียน
โอเคได้เดี๋ยว
โอเค
ฟิล ผัดวันกันกับพี่นะพี่จะไปโรงเรียนมั่ง
โอเค
น่ารักมาก กระดาษโน้ต2แผ่นนี้นะคะฟิล์มกับฟิลจะใช้ปากกาที่น้องปุยนุ่นให้นะคะเอามาเขียน
จ้ะ
เขียนเลย เขียนเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวฟิล์มอ่านของฟิล์มให้ฟังก่อนนะขอบคุณน้องปุยนุ่นมากเลยนะคะที่ส่งของมาให้ฟิล์มกับฟิล I love you
น้องฟิวนะคะเขียนว่าหนูรักพี่ปุยนุ่นค่ะ หนูชอบพี่ปุยนุ่นมากเลยนะคะ I love you Happy Channel
กำไรนะคะฟิล์มกับฟิลชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวฟิล์มกับฟิลนะจะใส่ไปโรงเรียน
จ้ะ
น่ารักมากเลยนะ
จ้ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย